เร็วพี่เร็ว
หนู ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเลยอะค่ะแม่หนูอยากรู้ว่าหนูมีกรรมอะไรมากมายหรือเปล่าคะ
ค่ะ แม่พูดนะ ภพชาติที่ผ่านมาเจอหมาไม่ได้ เห็นหมาเดินที่ไหนทุบหัวไปกินหมด กินหมา รู้สึกไหมว่าเศร้าหมอง
รู้สึกค่ะ
รู้สึกว่าเศร้าหมอง
ค่ะ
แล้วแล้วรู้สึกไหมว่าอารมณ์เราไม่ปกติ
รู้สึกค่ะเพราะตอนนี้มีก้อนเนื้อที่เต้านมทั้งสองข้าง
กลัวเป็นโรคร้าย
ก็กลัวค่ะคุณแม่
ในภพชาติที่ผ่านมายังไม่ได้ใช้กรรมเลยมาใช้กรรมปัจจุบัน ทุบโยมจับหมาอุ้มทุบ ก็ ถกหนังกินหมาถามว่าโยมเป็นคนระดับไหนโยมถึงกินหมาโยมมีความเชื่อว่ากินแล้วจะทำให้โยมแข็งแรงในเรื่องของสมรรถภาพ โยมไม่ใช่ผู้หญิงนะโยมเป็นผู้ชาย
อืมค่ะ
เจอหมากินหมาหมด แล้วจิตของหมาจิตของหมานะ จิตของหมามันตามมาเกิดกับตัวโยม โยมรู้สึกไหมว่าผิวเนื้อโยมยิบยิบ
ค่ะจะเป็นคนที่ผิวแห้งมาก
ตัวยิบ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 
ค่ะ
มันเหมือนหมัดเดินอยู่ในตัวค่ะ ยิบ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 พออาบน้ำเสร็จตัวแห้งปุ๊บคันเลย
ค่ะ
นี่กินหมา ถ้าถามว่าชีวิตที่แล้วกินหมามากี่ตัวกับเทียบกับกินหมูกินหมากับกินหมูมันต่างกันยังไงมันสัตว์เหมือนกัน อยากรู้ไหม มันตัดเหมือนกันหมากับหมูไม่ได้ต่างกันเลย แต่คน ที่เราไปไปซื้อกินเนี่ยเพราะว่ามีคนทำมันมีคนทำมันเป็นอาหารมันเป็นอาหารที่เราไปซื้อกินได้เพราะว่ามันมีคนอีกส่วนหนึ่งรับทำไป แต่อันนี้ทุบแล้วกินเลย ต่างกัน ต่างกันอันนี้ก็ฆ่าแล้วก็เอามากินมีอาการปวดหัวจุกหน้าอก
ค่ะ
แล้วก็เรื่องอะไรเกี่ยวกับหน้าอกเนี่ยจะรู้สึกเลยว่า มันทุกข์ทรมาน
ค่ะ
ใช่ไหมคะมันทุกข์ทรมาน
ค่ะ
มีครอบครัวไหมเนี่ย
มีค่ะ
ยังอยู่
ก็ตอนนี้สามีก็ไม่ได้อยู่ด้วยค่ะมีปัญหา
ไปนานยัง
ไม่ได้อยู่ด้วยกันหลายปีแล้วค่ะ
อืม ถ้าถ้าอยากจะแก้ไขเนาะ
ค่ะ
ถ้าอยากจะแก้ไขก็ ที่ที่วัดไหนมีหมาเยอะๆอะ ซื้อข้าวไป ซื้อข้าวไปแต่ระวังมันกัดเอานะเพราะว่าไอ้
ค่ะ
ไอ้เงาของกรรมมันยังอยู่ที่ตัวเรา คือขึ้นรถน่าจะอยู่บนรถสามล้อนะเวลาจะให้ข้าวมันอะ
ค่ะ
เอาข้าวเอาข้าวที่ซื้อไป ข้าวโยมจะเอาข้าวอะไรให้มันกินข้าวมันไก่ หรือข้าวอะไร
ก็ข้าวอะไรก็ได้ค่ะคุณแม่ท่าน
โยมต้องเอาข้าวมาอธิษฐานถ้าโยมเคยมีกรรมกับมันเนี่ยขอให้การให้อาหารครั้งนี้จงส่งผลเป็นอโหสิกรรม
ค่ะ ค่ะ
นี่มันทุกข์เรื่องสุขภาพตลอด อย่างเช่นโยมอะปิดปกติอยู่อย่างหนึ่งคือ โยมเพิ่งฆ่าไปตอนเช้าอะตัวหนึ่ง ตอนเย็นโยมเจออีกตัวโยมก็ฆ่าอีกแล้ว คือเจอกันไม่ได้แล้วหมามันก็เจอโยมไม่ได้เหมือนกันปัจจุบันเนี้ย โยมรู้สึกไหม
ก็จะให้ให้ลูกไปแก้ ซื้อข้าวให้หมาใช่ไหมคะแม่
ซื้อข้าวให้หมาอธิษฐานถ้าเกิดเคยมีกรรมอะไรกับเขาก็ขอให้การให้อาหารครั้งนี้เป็นส่งผลเป็นอโหสิกรรม
ค่ะแล้วแล้วลูกมีเรื่องหนี้สินค่ะตอนนี้ลูกก็ตกงานด้วยค่ะคุณแม่
นะคะ ทำแล้วได้งานเลย
ถ้าลูกอยากจะค้าขายอะคะคุณแม่จะได้
ทำอะไรก็ได้ทำแล้วได้งานเลย
อ๋อสาธุ